นึกออกแล้วว่าหนูอยากกินอะไร หนูจะส่งเครื่องบินพร้อมกับคำขอของหนู รับนะ ใช่ รับได้แล้วมาดูกันว่าเจสวาดอะไร โอ้โห มันคือเค้กยำยำยำหนูอยากกินเค้ก งั้นฉันจะเริ่มก่อน เราต้องการตุ๊กตาบาร์บี้ เพราะว่าเจสชอบตุ๊กตา เธอสวยมากเลย งั้นนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเริ่มประกอบเค้กก่อน มาทาครีมที่เค้ก และก็เกลี่ยให้เรียบ ใช่ เจ๋งไปเลย โอ้โห บาร์บี้ เธอจะมาช่วยฉันเหรอ อะไรกันเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ เธอช่วยฉัน น่ารักที่สุด ทีนี้บาร์บี้ต้องนั่งอยู่ในเค้ก จากนั้นเราต้องการแฟนต้าเย็นๆ ต้องแบบนี้แหละ มันอร่อยมากๆ อยากลองสักหน่อยใครจะอดใจไหว โอ้ใช่แล้ว อร่อยจริงๆ มันต้องอยู่ที่เค้กของฉัน และมันก็ดูเหมือนว่ากลายเป็นสระน้ำจริงๆ เรียบร้อย ดูสิว่าสวยแค่ไหน ไม่เลวนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ก่อนอื่น ฉันจะปั้นลาบูบู ฉันมั่นใจว่าเจสต้องชอบตัวนี้มากกว่าใคร ดูสิ ว่ามันเท่และก็เจ๋งแค่ไหนเมื่ออยู่บนเค้กของฉัน พร้อมแล้วล่ะ เชฟดูนั่นสิอ่ะฮะเธอคิดทำอะไรอะตลกจังเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใกล้จะออกมาได้แล้ว โอ้ยทำไมมันแข็งขนาดเนี้ยเฮ้ย พอกันที ดูเหมือนว่าต้องใช้มือฮักซะแล้ว มานี่เลยเฮ้ยฉันคือฮัก ตอนนี้แหละจบแน่ โอ้ไม่นะ นั่นมันยักษ์นี่นะ ทุบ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  โอ้โห แรงอะไรขนาดนั้นน่ะ แดนนี่ อีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว เป็นไงฉันบอกแล้วว่าฉันทำได้ เอาช็อกโกแลตใส่ชาม และต่อไปต้องใช้ถุงมือไอรอนแมนละลายช็อกโกแลต สุดยอดเลยมันกลายเป็นของเหลวแล้ว ทีนี้ก็ราดลงไปที่เค้ก โอ้เยี่ยมเลยดูน่ากินจริงๆ ทีนี้ตกแต่งด้วยคิทแคท ค่อยๆเรียงให้ทั่วเค้ก ใช่แล้วเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ และต่อไปหน้าเค้ก ฉันจะเอาฮักมาวาง ใช่ มันจะดูเท่มากเมื่ออยู่บนเค้ก อืม ฉันว่ายังไม่พอนะ เราขาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ เทลงไปที่เค้กเลย เสร็จแล้วน่ากินจนฉันอยากลองเองเลย แดนนี่อยู่นะน้ำมันเค้กของหนู โอ้ใช่แล้วเธอพูดถูก งั้นก็รีบไปชิมเลย ว้าวทุกคนตั้งใจมากเลย งั้นหนูจะเริ่มจากก้อนนี้ เค้กที่มี sprinkles แล้วก็ลาบูบู โอ้โห ข้างในก็เป็นสายรุ้ง สดใสจัง อืม เหลือเชื่อไปเลยอร่อยมาก หนูชอบ อ่ะ ลาบูบู โห อย่างเจ๋งอะ อืม อร่อยจริงๆ อร่อยมาก เอาล่ะต่อไป หนูอยากลองเค้กฮัก โห สีเขียวสดใสจัง และรสชาติก็ อ๋อ ไม่ธรรมดาเลย เค้กช็อกโกแลตสุดยอด แล้วฮักอร่อยไหมอะเป็นไง โอ้ย อะไรเนี่ย มันคือของเล่นเนาะ ใครใส่ของกินไม่ได้ที่เค้กกัน เอาเถอะ มาลองเค้กชิ้นต่อไป หนูชอบบาร์บี้ และรสชาติล่ะ ใช่ อร่อยจริงๆ หมายความว่า หนูให้ไลค์ไปเลย และผู้ชนะก็คือเค้กเชฟ ขอบคุณนะเจส ฉันดีใจมากเลย อืม งามๆ อร่อยจังเลย เออรอภารกิจมาอยู่แล้วคะ งั้นก็นี่ไง ทำเฟรนช์ฟรายส์ให้หน่อย โอ้ ได้เลยไม่มีปัญหา ฉันจะเริ่มแล้ว ก่อนอื่น เราต้องการมันฝรั่ง เสียบไม้แหลมๆ และใช้เครื่องมือพิเศษ ต้องขอบคุณเครื่องมือนี้ทำให้เราได้มันฝรั่งแผ่นบางๆ ใช่แล้วมันจะเป็นเกลียว เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ออกมา นี่ไง ต้องแบบนี้สิที่ฉันต้องการ และทีนี้ก็ม้วนเข้าด้วยกันและเสียบไม้ นึกออกใช่ไหมมันคืออมยิ้มนั่นเอง เอาไปทอดกันได้ ใส่ลงไปในน้ำมันร้อนๆ เยี่ยมมากพอมันสุกแล้วเราก็เอามาใส่จาน เหลือแค่ต้องบีบซอสมะเขือเทศ และมัสตาร์ด เท่านี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วทิฟฟานี่แล้วเธอล่ะ ฉันต้มมันฝรั่ง ทีนี้ต้องใส่พริกไทยและก็เทแป้งนิดหน่อย จากนั้นก็กดๆให้เละ ต้องทำให้มันเข้ากันอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว เออใช่เลยสมบูรณ์แบบ ออกมาเป็นมันฝรั่งบดของจริง ทีนี้ก็แค่ต้องรีดให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นใช้แม่พิมพ์รูปหัวใจตัดหัวใจออกมา โอ้ไม่เลวเลย แต่ว่ายังขาดอะไรไปนะ โอ้นึกออกแล้วแดนนี่เอาชีโตสมาให้ฉัน เราต้องบดมันให้ละเอียด และทีนี้เราก็มีเกล็ดขนมปังแล้ว เอาหัวใจคลุกเคล้ากับชีโตส แล้วก็ส่งไปทอดได้ รอให้มันสุก เอาออกมาได้ โอ้สวยจังเลย โอ้ย นั่นอะไรอะทำไมเปลือกมันฝรั่งถึงกระเด็นไปทั่วครัวแบบนี้ ฉันเพิ่งปลอกมันฝรั่งไงเล่า ด้วยสว่านความเร็วสูง ทีนี้ฉันจะใช้ดาบหั่นให้เป็นชิ้นๆ สมบูรณ์แบบจากนั้นเอาที่เผามันและก็เผามันฝรั่ง อืม ดูสิ น่ากินจริง ทีนี้เอามาใส่ในกล่องไดนาไมต์ไหมครับ และก็เพิ่มโคลาและแก้ว เสร็จแล้ว ฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกัน งั้นก็เจส ได้เวลาลองแล้ว รีบลองเลย ว้าว ดูน่ากินจริงๆ หนูอยากเริ่มจากหัวใจ อืม ไม่เลวนะ แล้วต่อไปคืออะไรอ่ะ โอ้โห มันดูเหมือนอมยิ้มเลย แต่มันทำมาจากมันฝรั่ง โอ้เหมือนมากๆ แล้วก็ตลกด้วย รสชาติจะเป็นยังไง อืม เจ๋งดี แล้วต่อไปล่ะ มันฝรั่งสี่เหลี่ยม อร่อยและก็ไม่ธรรมดา ว้าว มีโค้กกับแก้วไดนาไมต์ด้วย มาลองกันเถอะ อืม มันฝรั่งกับโค้กส่วนผสมที่ลงตัว ใช่ ผู้ชนะก็คือแดนนี่ เย้ ฉันชนะแล้ว ไม่คิดว่าจะชนะ ขอบคุณนะเจส และครั้งนี้ทำอาหารสายรุ้งให้หนูหน่อยค่ะ ไม่มีปัญหา ฉันคือโรบอททำอาหารรุ่น สามพัน ฉันสามารถทำอาหารอะไรก็ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สวัสดีผู้เข้าแข่งขัน อ๋อ เจ๋งจังเลยหวัดดี แล้วผู้ชายที่ใส่หมวกตลกๆคือใคร เชฟใช่ไหม สวัสดีเชฟ สวัสดีหุ่นยนต์ ดูให้ดีๆ เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นผลงานชิ้นเอกของจริง ใช้แป้งหลากสี และก็บีบลงไปที่แผ่นอบ เยี่ยมมาก ทีนี้เอาไปเข้าเตาอบได้ และเราจะได้แป้งสายรุ้ง จากนั้นเอาครีมวานิลามามองอะไรเนี่ย ดูแปลกๆจังเลยเจ้าหุ่นยนต์ ช่างเถอะ บีบครีมที่แป้งเค้ก และก็เกลี่ยให้เรียบ วิเศษ จากนั้นก็ม้วน โอ้ใช่เลยต้องแบบนี้สิ เห็นไหม ฉันก็อยากทำเมนูของตัวเอง บีบแป้งหลากสีใส่แม่พิมพ์ ค่อยๆบีบทีละสี เชฟดูอยู่หรือเปล่า ไม่เอาน่าโห อะไรเนี่ย เขาทำได้ดีจริงๆ ดีกว่าฉันอีก ทีนี้เราจะเอาไปเข้าเตาอบ ล้อเล่น ผมสามารถทำเองได้ แค่เพิ่มไฟ ทีนี้ก็เอาแม่พิมพ์ออก โอ้ไม่นะ ดูเหมือนจะลืมลดอุณหภูมิ เค้กของฉันไหม้เลย โรบอทร้องไห้ น่าสงสารนะโรบอท มันเกิดขึ้นได้นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แล้วฉันล่ะทำอะไรดี โอ้ใช่แล้ว ใช้เค้กสำเร็จรูปดีกว่า ดูสิ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากใช่ไหมะ แค่เปิดฝา ทีนี้ก็ทิ้งฝาไปได้แล้วก็เสิร์ฟ โอ้ไม่นะ ฉันทิ้งผิดอันนะ ทำยังไงดีล่ะ พวกขี้แพ้ โอ้ย อะไรนะอย่าเสียใจเลย เราต้องทำได้กลอเรียอย่าร้องไห้ เอาไปสิสายไหม โอ้สายไหม ขอบคุณนะ ฉันชอบมันมากเลย อืม อร่อยจังอะ โอ้มันล่วง มันทำให้ฉันนึกอะไรออกแล้ว ใส่ลงไปที่ฝาเค้ก เราต้องการมากกว่านี้ โรบอทฉันเศร้าจังอะ ฉันจะให้สายไหมกับเธออีกเอาไปสิ จริงเหรอ ขอบคุณนะโรบอท รู้สึกดีขึ้นนิดนึงแล้ว แต่ไม่ยังเศร้าอยู่ ขอบคุณ โอ้ยเศร้าจังเลย แผนของฉันสำเร็จฮะ ขออีกได้ไหมยังเศร้าอยู่ ใช่ ใช่แล้ว เราต้องการสายไหมเยอะๆ ตอนนี้ฉันก็ทำเค้กของตัวเองได้ แค่กลับด้านแบบนี้ สำเร็จ ดูสิเจ๋งใช่ไหมะ ใช่แล้วเจ๋งมากๆ ถามจริง เออ กินให้อร่อย ว้าว เออ อะไรอ่ะ เค้กไหมเหรอ กลิ่นก็ไม่น่ากินเลย แต่หนูจะลองเฮ้ยไม่อร่อยเลยสักนิดอะแย่ที่สุดเลย มาดูอันนี้ดีกว่า ดูน่ากินมากๆ เร็วสีสันสดใสจัง อืม เค้กนุ่มๆ หนูชอบนะ แล้วต่อไปคืออะไรอ่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เค้กก้อนนี้เหมือนก้อนเมฆเลย ว้าว มันคือสายไหมนี่นะ หนูชอบสายไหม ผู้ชนะก็คือกลอเรีย ยำยำยำเย้ชนะแล้ว ดีใจจังเลย ขอบคุณนะโรบอทนายช่วยฉันไว้ เย้ เค้กสวยจังเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันลาบูบูตัวร้ายและร้ายกาจมันกำลังกินเค้กของหนู อ๋อดูสิ ฉันมีลาบูบูสองตัวนะ เดี๋ยวนะ มันจะกินหมดเลยอะ อ๋อดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น งั้นก็หนูให้ทุกคนทำเค้กลาบูบูใหม่ให้หนูด้วยนะ ได้เลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่น เอาช็อกโกแลตมา จากนั้นต้องหักใส่หม้อ และเราจะละลายมัน เปิดเครื่องและก็รอ เยี่ยมเลย มันเริ่มละลายแล้ว สุดยอด นี่แหละที่ฉันต้องการ สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ต้องเทใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม ค่อยๆเกลี่ยช็อกโกแลตให้ทั่วแม่พิมพ์ และเราต้องทำให้มันเซ็ตตัว เพราะงั้นมาใช้สเปรย์แช่แข็งกันเถอะ เร็วและก็สมบูรณ์แบบ ช็อกโกแลตเซ็ตตัวแล้ว เอาออกจากแม่พิมพ์ เอาเค้กมา และเราจะประกอบเค้กในช็อกโกแลตกัน ชั้นเค้กครีม ทำต่อไปหลายๆชั้น วิเศษ มันต้องอร่อยเหลือเชื่อ ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้วและจากนั้น เอาทั้งสองชิ้นมาเชื่อมต่อกัน แบบนี้สำเร็จลูกบอลที่สมบูรณ์แบบ
Oh yeah.
ฉันนี่เก่งที่สุดโอ้ยหลุดมือ ใครก็ได้จับมันทีไม่นะอย่าให้มันตกแตก ฉันต้องไปรับมันเองแล้ว และโอ้ใช่สำเร็จ ไม่เสียแรงที่ฉันเล่นเบสบอล โอ้ขอบคุณขอบคุณ ทีนี้ฉันก็ได้เวลาทำหน้าตาของเค้กกัน และต่อไปเอาครีมมาด้วยหัวบีบแบบนี้ เราจะทำให้เหมือนขนสัตว์ ฉันคิดว่าออกมาสวยมากเลย ใช่ เป็นอย่างที่ฉันต้องการ ได้ขนสัตว์แล้ว คุณย่าคิดว่าไง โอ้ เหมือนจริงมากๆ เหลือแค่ต้องเพิ่มหู และเราก็ได้เค้กลาบูบูแท้ๆ อย่างที่โซฟีน้อยอยากได้เลย และคุณย่าล่ะ งั้นของย่าจะง่ายกว่า ย่าตัดสินใจจะทำพายสูตรพิเศษของตัวเองด้วยแยมโฮมเมดเทลงไปในแม่พิมพ์ ในนี้ก็มีแป้งอยู่แล้ว และจากนั้นเราจะทำหน้าของพายด้วย รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ และจากนั้นก็ตัดส่วนเกินออก แต่ครั้งนี้ย่าจะไม่ทำตาข่ายธรรมดา ย่าจะทำเป็นหน้าของเล่นชิ้นโปรดของหลานสาวโซฟี ลาบูบูไง เธอต้องชอบแน่ เอาไปเข้าเตาอบ และก็รอ เจส แล้วเธอล่ะมัวเล่นอะไรอยู่ ต้องทำอาหารแล้วนะ โอเค งั้นก็มาเริ่มกันเลย ฉันต้องการหมากฝรั่ง โซฟีชอบมากเลยนะ หมากฝรั่งเยอะๆ จากนั้นก็นวดด้วยมือ และก็แบ่งเป็นสองส่วน มันทำให้รู้สึกเหมือนดินน้ำมันเลยอะ เพราะงั้นฉันจะปั้นลาบูบูด้วยตัวเอง เอาล่ะ ทีนี้ต้องเอาส่วนประกอบต่างๆมาประกอบกัน ออกมาเจ๋งสุดๆเลย และก็มีกลิ่นหอมด้วยอ๋อแล้วแล้วกลิ่นนี้มาจากไหนอะ โอ้พายของย่านี่เอง ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน งั้นก็โซฟีได้เวลาลองแล้วจ้า กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกคนทำเพื่อหนูจริงๆเหรอเนี่ย ดีใจจังเลย งั้นมาเริ่มจากชิ้นนี้กันเถอะ พายนี่น่าสนใจจัง และก็ตลกด้วยอ๋อกลิ่นก็หอมหอม ต้องลองซะแล้ว อืม รู้เลย นี่เป็นยำของคุณย่า สุดยอด และต่อไปมาลองเค้กลาบูบูสีชมพูกัน โอ้โห มันแข็งจังเลยอะงั้นจะกินยังไงเนี่ย งั้นก็มาลองกัดหูกัน อืมอ๋อ มันคือหมากฝรั่ง เดี๋ยวก่อนนะ หนูอยากกินเค้กนี่นะ ไม่เอาแบบเนี้ย และเค้กก้อนสุดท้าย มันคือช็อกโกแลตลาบูบู ดูน่าอร่อยมาก อืม แล้วก็รสชาติดีจังเลย หนูชอบมากๆ เชฟเป็นผู้ชนะยินดีด้วยค่ะ โอ้ ทุกคนได้ยินไหมอะ ฉันชนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลาบูบูกินสิ ฉันเหลือให้ด้วยนะ เจ๋งไปเลยอ่ะ มันชอบมาก ครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำพาสต้า หนูหิวมากๆเลย เพราะงั้นเร่งมือหน่อยนะคะ เป็นไอเดียที่ดีมาก ฉันรู้เลยว่าต้องทำยังไง ในกระเป๋าของฉันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ อ่าฮะใช่แล้ว เปิดกระป๋องและจากนั้นก็เทน้ำหยดลงไปแล้วก็รอให้มันสุก เอ้ยแค่นี้ง่ายมากๆ เห็นด้วยใช่ไหมคะเชฟเจ๋งไปเลย ไม่เห็นด้วย งั้นฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่า เริ่มจากนูเทลล่า ตักมาช้อนใหญ่ๆ และจากนั้น ก็เทแป้งลงไป และเราจะได้แป้งช็อกโกแลต อีกนิดเดียวใช่แล้ว เยี่ยมเลย และจากนั้นเราจะเอาช็อกโกแลตนี้ ใส่ลงไปในอุปกรณ์พิเศษของเรา และเราจะได้ เส้นที่นุ่มๆและน่ากิน ฉันอยากจะกินมันเองด้วยซ้ำ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วแต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ ต่อไปฉันต้องการวิปครีม เอามาตกแต่งและมันจะเข้ากันกับช็อกโกแลตมาก จากนั้นโรยด้วย sprinkle หลากสี เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว คุณย่าจะทำอะไรครับ ส่วนย่าจะใช้แป้งแพนเค้กทำเป็นเส้นบะหมี่ เยี่ยมมาก เอามาใส่ในชาม โอ้ยดูสิ ย่านี่ฉลาดจริงๆ มันดูเหมือนเส้นบะหมี่มากๆ และแน่นอนตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ และราดน้ำเชื่อมลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้ว อืม ดูเหมือนว่าบะหมี่ของฉันจะสุกแล้ว มาเช็คกัน ต้องลองหน่อย อืมอ๋อ ไม่นะ ทำไมมันเผ็ดขนาดเนี้ย แม่จ๋า มันเผ็ดเป็นพิเศษเลยฮะ ทำยังไงดี ให้ตายเถอะ ตอนนี้เหลือแค่ฐาน แล้วจะทำยังไงดี ฮะ นี่มันตลกจังเลยเธอจบแล้ว ลาบูบูของหนูอยากกินพาสต้า จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ เออ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างมาทำแทน เอาล่ะ ฉันต้องใช้สปาเกตตี้กับไส้กรอก หั่นไส้กรอกแล้วก็เสียบเส้นสปาเกตตี้เข้าไป อ่าฮะใช่แล้ว ทีนี้เอาไปต้มในกาต้มน้ำ เยี่ยมมาก ตักออกมาได้ เอามาใส่จาน และก็วาดหน้าด้วยซอสมะเขือเทศ ดูเหมือนปลาหมึกยักษ์เลย เจ๋งมาก โซฟีลองได้แล้วล่ะ ในที่สุดก็ได้ลองแล้ว เอ้ย แล้วนี่มันอะไรกันนะ ดูน่าหยะแหยง หนูจะไม่ลองเด็ดขาด แต่ว่าเส้นช็อกโกแลตนี่สิ ดูน่ากินมากๆ และยังมีวิปครีมด้วย น่าสนใจ อ๋อ อร่อยจัง อ๋อ แล้วนี่คืออะไรกัน อืม ใช้ช้อนตักไม่ได้อะงั้นใช้มือกินไปเลยดีกว่า หนูชอบสตรอเบอรี่ แล้วเส้นล่ะทำจากอะไร อ๋อ มันคือแพนเค้ก ว้าสุดยอดไปเลย เหลือเชื่อ อร่อยมากๆ คุณย่า นี่มันเจ๋งไปเลย คุณย่าเป็นผู้ชนะ โอ้ ขอบใจมากหลานรักอย่าพยายามจริงๆ แล้วลาบูบูเป็นอะไรนะ เขาตัดสินใจจะลองเหมือนกัน และเขาก็ชอบมาก และในครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำอมยิ้ม หนูอยากกินของหวานๆมากๆ โอ้เจ๋ง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่น ต้องเอาจุ๊บปะจุ๊บออกจากกระเป๋า นี่แหละใช้ได้เลย โอ้ เชฟ ฉันต้องการกระทะพอดีขอก่อนนะ ใช่ ละลายอมยิ้มไปเลยล่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอก แน่นอนเราไม่ต้องการแท่ง เอาออกได้ และต่อไปฉันต้องการแม่พิมพ์กลมๆแบบนี้ขอบคุณนะเชฟ ทีนี้ก็เทคาราเมลลงไปในแม่พิมพ์ และก็เกลี่ยให้ทั่ว เออ แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด โอ๊ยร้อนจังร้อนจังโอ๊ย ต้องทำให้มันเซ็ตตัวเร็วๆแล้ว ต้องใช้สเปรย์แช่แข็ง แบบนี้สิ ทีนี้ก็เอาช็อกโกแลตออกมา สุดยอด ต่อไปเราจะใช้ลูกกวาดช็อกโกแลต ทีนี้เอาอีกครึ่งมาประกบกัน และฉันก็ได้จุ๊บปะจุ๊บที่ใหญ่มาก และยังมีเซอร์ไพรส์ข้างในด้วย โอ้ สตรอเบอรี่ นี่สิที่อยากต้องการ เอามาเสียบไม้ และเราจะทำดอกกุหลาบสวยๆ นี่ไง ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ต่อไปจุ่มลงไปในน้ำผึ้ง และย่าเป็นคนทำน้ำผึ้งเองเลยนะ นี่สีสวยจัง และที่สำคัญมีประโยชน์ด้วย ลูกอมแบบนี้ ส่วนฉันปอกสับปะรดเสร็จพอดี และจากนั้นใช้เครื่องมือนี้ เอาไส้ออกมา เยี่ยมมาก เราได้วงกลมสับปะรดแล้ว และจากนั้นเราจะใช้ช็อกโกแลตหักใส่ชาม และก็ละลาย ออกมาสมบูรณ์แบบ และต่อไปเอาสับปะรดเสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ฉันอยากทำช็อกโกแลตหลากสี มีสีแดงสีฟ้า และก็โรย sprinkle หลากสีด้วย สุดยอด เท่านี้ก็พร้อมกินแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนทำเร็วมากเลย เหลือเชื่อ อ๋อหนูอยากลองดอกไม้พวกนี้ก่อน โอ๊ยทำไมมันแข็งจังเลยอะหนูกัดไม่ได้ ไม่เอาหรอกไม่กินแล้ว แล้วนี่คืออะไรอะดูน่ากิน อืม กลิ่นก็หอมหอมสับปะรดนี่นา ใช่ สับปะรดเคลือบช็อกโกแลตอร่อยมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย มีค้อนแปลว่าต้องทุบสินะ งั้นเราต้องทุบอมยิ้มนี่กัน ตุ้ม อ๋อ ในนี้มีลูกกวาดช็อกโกแลตมากมายเลย และก็อมยิ้มด้วย สุดยอด อืม เหลือเชื่อ หนูตัดสินใจแล้ว เจสเป็นผู้ชนะ เย้ชนะครั้งแรกของฉัน ลาบูบูมาอีกแล้วเหรอ แน่นอนเขาก็อยากลองเหมือนกัน ฮะ น่ารักจังเลย และเขาก็ชอบมาก ดีใจจัง